ติดใจคนหนึ่งนี่ก็คือเจ้าเด็กนรกในเกม Baby in Yellow นั่นเองไปจะโทรหาเด็กน้อยนี่เหลือเกินโทรหาดีกว่า ฮัลโหลไอ้เด็กน้อย ยังฉันยังไม่รับสายนาย เฮ้ย บ้านนี้มันคุ้นๆเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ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 อย่ามาจ้า
บ้านนี้มันคุ้นๆเฮ้ย เด็กนี่ตาแดง สงสัยกินพริกไทยเยอะแล้วเผ็ดจนตาแดงเลยหรือเปล่า
ไม่ ฉันว่าไม่หลับไม่นอนนะ
<laughs> ไม่หลับไม่นอนจนตาแดงกันเลยทีเดียวเฮ้ยนายจะมาจ้อง
ขอบตาดำสิ
คอมเมนต์อย่างนั้นได้ยังไง แล้วก็พิมพ์ไปดูทีวี นายดูทีวีเปล่าๆนี่นะเอ้ยหันมาดูกับฉันแล้วก็มีอุ้ยเฮ้ยหมุนคอได้ เฮ้อุ้มหน่อยครับพี่อุ้มหน่อยไม่เอาสรุปจะให้อุ้มหรือไม่อุ้ม ก้มหน้าลงแล้ว เอ้ย
ใส่เป็นบ้า